นะครับ ส่วนจั่วที่อยู่ด้านในนะครับ ก่อนอื่นผมก็สร้างเส้น reference ก่อนพิมพ์ อาร์ พี นะครับ ผมก็ลากเส้น reference ขึ้นมานะครับ ก็นะให้มันตีนะครับตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงให้มันตรงจั่วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปยืดผนังเนี่ยครับแผ่นนี้นะครับให้มันมาชนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลบบัวก่อนนะครับ ลบบัวก่อนนะครับ พยายามแก้ผนังให้เสร็จก่อนที่เราจะเดินบัวนะครับ อ่ะก็ยืดตัวนี้มานะครับ ให้มันมาชนกับเส้น reference นะครับ ก็กลับไปที่รูปด้าน หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้ตัวผนังนี้ เดี๋ยวผมขอนะครับลบบัวทั้งหมดก่อน โอเค อ่ะลบไปก่อนนะครับ ต้องทำผนังให้เสร็จก่อนที่เราจะเดินบัวนะครับ ทีนี้เราจะแก้ผนังนี้นะครับ เราก็คลิกจองนะครับ เลือกคำว่า edit profile นะมันจะได้เป็นเส้นสีม่วงนะครับ แต่ตอนที่เราทำนะครับ เราก็ต้องดูว่าโครงสร้างของตัวหลังคาเนี่ยมันปิดจบนะครับ ตัวตรงไหนเนาะนะครับ ผมก็ปิดมาก่อนครับ ใช้วิธีการซ่อนตัวนี้ก่อนครับ พิมพ์ เอช เอช นะครับ ก็จะได้เห็นตัวนะครับ ตัวหลังคานะครับ อันนี้เดี๋ยวซ่อนฝ้า เดี๋ยวจะมีวิธีการแนะนำนะครับ การใช้ตัวซ่อนฝ้า การใช้การสร้างซ่อนการสร้างฝ้าเนาะนะครับ อ่ะ นี้ก็จะเห็นตัวตัวหลังคาก่อนนะครับ ซึ่งหลังคาตัวนี้มันก็คือโครงโครงหลักของเรานะครับ เราก็เห็นเสร็จแล้วเราก็คลิกจองนะครับ แล้วก็เลือก edit profile หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกไปที่ pick line ครับ สร้างเส้นลายขึ้นมาก่อน จากเส้นนี้นะครับ จากเส้นนี้นะครับ ซึ่งพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าเห็นเส้นหนาๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที อาร์ นะครับ ทิมเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็เส้นนี้ อ่า ก็มาอยู่ข้างบนนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ตัดนะครับ ผนังต้องวิ่งมาด้านล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถึงขอบนี้นะครับ เราก็ต้องสร้างเส้นมาหนึ่งเส้นด้วยนะครับ แล้วก็ ที อาร์ นะครับ เส้นนี้ก็จะต้องไม่มีนะครับ ก็เป็นเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็ลากเส้นนี้ใหม่ แล้วก็ ที อาร์ อ่า มันจะกินขอบด้านในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ให้ชนกับตัวผนังนะก็คือชนขอบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าวิ่งก็ดูก่อนนะครับ กดเครื่องหมายถูกเนี่ยเราก็จะได้เป็นผนังที่เป็นรูปทรงนี้ใน ทรี ดี ครับ อ่า นี่ครับ หลังจากนั้นเราค่อยใช้วิธีการใช้บัวนะครับในการเดินแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ตามอีกทีหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ก็ตามรูปแบบใน ทู ดี แล้ว ก็วิธีการทำผนังนะครับ หน้าจั่วด้านหน้าอีกหนึ่งแผ่นครับ